สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้าน jewelry ออนไลน์ สินค้าทุกชิ้นลงราคาไว้เป็นราคาสุทธิเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจ และง่ายต่อการทำงานของร้านค้าค่ะ การสั่งซื้อสินค้าให้ capture ภาพสินค้าที่สนใจ ทักเข้ามาที่เพจ Facebook หรือ ไลน์ Official ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ การเข้า ไลน์ Official ของร้านค้าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ เอส ไอ สี่ สอง หนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เมื่อเริ่มเป็นเพื่อนกับร้านค้าจะมีข้อความต้อนรับแสดงเงื่อนไขการสั่งซื้อค่ะ สินค้าชิ้นแรกจี้เข็มกลัดเพชรโบราณ เรือนปาหะยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา สองเปอร์เซ็นต์ พาราเดียม แปดเปอร์เซ็นต์ หนัก แปด กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางเพชรเกสรขนาด สามสิบ ตัง บริวารเพชรกุหลาบ ห้าสิบเอ็ด เม็ด แปดสิบ ตัง ทางชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต จี้ขนาดกว้าง สองจุดหนึ่ง คูณสูง สี่จุดห้า เซน ขั้วจี้กว้าง หก มิล ก้านกลัดยาว หนึ่งจุดแปด เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นจี้เพชรโบราณขนาดใหญ่และเพชรเม็ดกลางเม็ดใหญ่ค่ะ จี้มุกประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดหก กรัม ประดับเพชร สี่ ตัง สาม เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัต มุกขนาด แปด มิล วัดช่วงเพชรถึงปลายมุก หนึ่งจุดสี่ เซน ขั้วจี้กว้าง สอง มิล ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นงานมุก setting เรียบๆที่ได้เพชรเม็ดใหญ่ขนาด สี่ ตังค่ะ งานเล็กๆใส่ประดับห้อยคอดูสวยลุคหวานแบบเบาๆค่ะ จี้เข็มกลัดเพชรหนู เรือนปาหะยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ พาราเดียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สองจุดเก้า กรัม ประดับเพชรกุหลาบ สี่สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง สองจุดสอง คูณสูง หนึ่งจุดแปด เซน ขั้วจี้กว้าง สามจุดห้า มิล ก้านกลัดยาว หนึ่งจุดหก เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาท เป็นงานอเนกประสงค์เหมาะสำหรับคนเกิดปีชวดค่ะ ใช้เป็นจี้ก็ได้หรือเป็นเข็มกลัดกลัดแหลมคมใช้งานได้สะดวก ดวงตาประดับพลอยสีชมพูคือทับทิมค่ะ กำไลเพชรเหลี่ยม princess เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สามสิบเก้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเหลี่ยม princess สี่สิบเก้า เม็ด รวม หกจุดสองศูนย์ กะรัต หน้ากำไลกว้าง หนึ่งจุดสาม เซน ช่วงโค้งเพชรยาว หก เซน รอบวง สิบห้าจุดห้า เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง ห้าจุดสาม เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกอ้อมใต้ท้องเรือน ราคา สองแส แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นกำไลระดับพรีเมียมที่ใช้ทองหนัก สอง บาทกว่า ตัวล็อกมาแบบหนาแข็งแรง ตัวเรือนมาแบบทองหนาๆ ทองตัน ทองหนัก ชิ้นนี้เหมาะกับท่านที่สะสมทองและสะสมเพชรค่ะ ทองเยอะและเพชรเยอะเพชรถึง หกกะรัตยี่สิบ ตังค์ เพชรขาวเล่นไฟและไม่ใช่เพชรธรรมดา เป็นเพชรเจียระไนแฟนซีเหลี่ยม princess ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เพชรเหลี่ยม princess คือเพชรที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีมุมแหลมทั้งสี่ด้าน มีการเจียระไนให้มีเหลี่ยมมุมประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบหก เหลี่ยม เพื่อให้เกิดประกายไฟและความระยิบระยับที่สวยงาม เพชรทรงนี้ได้รับความนิยมเป็นอันดับสองรองจากเพชรทรงกลมค่ะ งานค่อนข้างเลือกเจ้าของรอบวงเล็กแต่เป็นกำไลทรงวงรีใส่แล้วจะล็อกหน้ากำไลไว้บนข้อมือค่ะ ต่างหูเพอริดอตประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดหก กรัม ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบโอเมก้า ราคา สองหมื่นสองพัน บาท เพอริดอตเป็นอัญมณีเฉดสีเขียวอ่อน หรือสีเขียวมะกอก มีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความสงบ ความมีโชค และความกล้าหาญค่ะ ชิ้นนี้ได้เพอริดอตเจียระไนทรงรูปไข่ ดีไซน์ประดับเพชรบนล่างด้วยดีไซน์ใบมะกอก setting ดูสวยทันสมัย ใส่ประดับขึ้นหูแล้ว พลอยเล่นไฟส่องประกาย เสริมให้ชิ้นงานดูมีเสน่ห์ชวนมองยิ่งขึ้นค่ะ ตัวล็อกเป็นตัวหนีบโอเมก้าไม่ต้องกังวลเรื่องแป้งต่างหูหายค่ะ สร้อยคอเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรเม็ดล่างขนาด เจ็ด ตัง เพชรบริวาร สามสิบเอ็ด เม็ด แปดสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดแปดเจ็ด กะรัต ช่วงจี้ยาว หก เซน ตุ้งติ้งสูง สองจุดสาม เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาท เป็นงานสร้อยคอเพชรที่เชิงเพชรยาวค่ะ สายหนาแข็งแรงกล่องล็อกล็อกได้แน่นหนาค่ะ เป็นสร้อยคอเพชรขนาดกำลังดี ดูไม่ใหญ่จนเกินไปหรือไม่ดูเล็กจิ๋ว ใส่ออกงานก็ดูดีเพชรเล่นไฟวิบวับและงานดีไซน์สวยค่ะ ความยาวของสร้อยมา สิบหกจุดห้า นิ้ว หากคุณลูกค้าลดความยาวทางร้านสามารถสั่งตัดสั้นได้ แต่หากต้องการเพิ่มความยาวทางร้านไม่แนะนำ เพราะช่วงนี้ทองแพงการเพิ่มทองจะมีค่าทองและค่าแรงค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนทับทิมประดับเพชรกุหลาบ เรือนปาหะหนัก ห้าจุดสาม กรัม ประดับเพชรกุหลาบ สิบ เม็ด แปด ตัง หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา แปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณที่ได้ทับทิมเจียระไนทรงรูปไข่วางประดับเรียงกัน สาม เม็ด ดีไซน์ประดับบนล่างด้วยเพชรกุหลาบเม็ดเล็กๆค่ะ ปาหะคือทองโบราณมีส่วนประกอบของเงินผสมทองค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ถูกโฉลกกับพลอยสีแดง ใส่เพื่อเสริมดวงหรือใส่เพื่อความสวยงาม เป็นงานโบราณแท้ที่มาในสภาพเก่า หากคุณลูกค้าต้องการให้ชุบล้างดูเหมือนใหม่ สามารถสั่งได้ทางร้านยินดีบริการค่ะ แหวนมาไซส์ ห้าสาม หากคุณลูกค้าต้องการลดขนาดแหวนทางร้านลดให้ฟรี ปรับขนาดเพิ่มไซส์ละ สี่ร้อย บาทค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ